ไปดูที่เมียนมาหรือว่าพม่ากันนะครับวันนี้ผมก็ข่าวนี้มาฝากเริ่มนะฮะ เริ่มมีปฏิกิริยาของคนพม่าที่ไม่พอใจต่อการยึดอำนาจโดยกองทัพ ออกมาแสดงอารยะขัดขืนหลายต่อหลายโรงพยาบาลในพม่าที่กำลังสู้กับโควิดบุคลากรทางการแพทย์ของเขาลุกขึ้นมาชูสามนิ้ว ล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าคิดคิดอันนี้คนพม่า นิยมเรียกเธอแบบนั้นแต่จริงๆชื่อเธอเนี่ยนะฮะถ้าผมอ่านผิดเนี่ยต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วุฒิมนชะเวยี เขาบอกว่าเป็นนักแสดงหญิงแถวหน้าที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในพม่านะ ดูหน่อยสิสวยจริงหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ เรียกว่าคิดคิดแล้วกันนะครับ โอ้ โห หน้าตาดีนะฮะหน้าตาดีเหมือนดาราไทยเลยคุณผู้ชมดูสิ ชื่อว่าคิดคิดเป็นนักแสดงหญิงแถวหน้านะ เธอตัดสินใจออกมาประท้วงการยึดอำนาจ ในประเทศของเธอ โดยระบุข้อความมาไว้ว่าฉันมาถึง วัดเมื่อวาน ฉันไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ และได้พักพิงใต้เงาความรักของพุทธองค์ ฉันขออธิษฐานให้พม่ากลับมาสงบสุขอีกครั้ง โดยเร็วที่สุด นอกจากนั้นเธอยังกล่าวว่าในฐานะที่เธอเป็นพลเมืองของพม่า ที่ทำการประกอบอาชีพในฐานะศิลปิน เธอจะประท้วงอย่างสันติผ่านการอารยะขัดขืน และจะยืนหยัดร่วมกับประชาชนชาวเมียนมาหรือว่าพม่าคนอื่นๆ พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วย ก่อนจะเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของเธออีกครั้ง พร้อมกับข้อความที่ระบุว่าฉันสนับสนุนการอารยะขัดขืน โลกอะครับไม่ว่าจะประเทศไหนล่ะ มันก็จะมีศิลปินดารานักแสดงที่ลุกขึ้นมายืนหยัด ต่อต้านการทำรัฐประหารหรือการใช้อำนาจเผด็จการ บ้านเราก็มีศิลปินดารานักแสดงจำนวนหนึ่งนะครับที่ก็มีความกล้าหาญของเขามีความคิดของเขา อย่างล่าสุดไม่เฉพาะคิดคิดเท่านั้นนะครับอย่างอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ต้องกราบขอไปนะฮะคุณไปตะกลน่ะ ไปหรือไปเนี่ยนะครับตะกลเนี่ยเรียกตะกลแล้วกัน ในแบบรูปหล่ออันนี้ก็เป็นข่าวในไทยมาแล้วหลายเดือนนะครับคือรูปร่างของเขาเนี่ยถูกอกถูกใจสาวไทย เขาก็ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการทำรัฐประหารแบบอารยะขัดขืนเช่นเดียวกัน นะ ไม่รู้ล่ะครับว่าหลังจากนี้ฝั่งของ เมียนมาหรือว่าพม่าจะเป็นอย่างไรต่อไป นี่ฮะบรรยากาศคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน นี่ดารานักแสดง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ